ของเรากันค่ะ ในวันนี้
ตามสัญญาครับ
หนึ่งสองสาม
ทาดา
ทาดา เขาบอก
ทุเรียน
จริงๆเราได้มาประมาณสองวันแล้วเนาะแต่ว่า
ใช่
เราได้แต่ว่าวันนี้มันเพิ่งมีกลิ่นออกมา
ใช่แล้วเขาบอกว่าเราต้องรอให้ให้มันมีกลิ่นก่อนสองลูกนี้ไม่ใช่หมอนทองนะคะ เออพอมีกลิ่นอ่อนๆเจาะดูเนื้อแล้วผ่าได้เลยนะคะ
เขาบอกว่ามันคือหลงดง
พันหลงดง
พันหลงดงตอนนี้คือแบบอุ้ยโทษโทษ
เออเออ
กลิ่นแบบฟรุตี้มากเลยอะบี
เอ อกลิ่นมาแล้ว จากสวนช้างทองนะครับเออ
อุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ย ตั้งใจไหมเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ เบียน เอามา
สวนช้างทองนะครับแต่เขาเออพี่ก้อย พี่ก้อยจาก
บิดวินเทอร์ค่ะ
บิดวินเทอร์ส่งมาให้เรานะครับผม
ที่เขาใหญ่นะคะ
อ่า
โอเค เราไม่ได้กินทุเรียนมาประมาณสองวันแล้ว
เอาล่ะ
วันนี้ถึงเวลาที่จะต้องมากินทุเรียน
เอาเลยครับ
มา ดีแต่เขาว่ามันก็ต้องแกะเหมือนเดิมมาแหละ
ใช่มันต้อง
หั่นเหมือนเดิม
เอาก้านออกเขาเห็นอะที่ตอนไปซื้อวันนั้นอะคือเขาเอาก้านออกก่อนเอาลูกไหนเอาลูกเล็กนี่นะหรือเอานี้
อันที่หอมอ่ะอันนี้อันนี้
อ่ะ
อันนี้เขาพี่จุ๋มบอกว่าถ้าอันนี้มันเหลืองกว่า
จุ่มมาแล้ว
พี่จุ๋มมาละ
โอเค
อันนี้มันเหลืองกว่า
โอเค
อันนี้มันเขียวอยู่เลย เพราะฉะนั้น
เนื้อมันเอาอะไรรองเลยใช่ไหม ความพร้อมก็ไม่มี เอามา
เราต้องมีอะไร
มาตัดตูด
ตัดนี่
เขาเห็นว่าตัดไม่ตัดตูด ใช่
พี่จุ๋มบอกว่าตัดนี่
เขาไปยืนดูมากับมือเลยจะดูไหมเขาถ่ายคลิปไว้อยู่
อ๋อที่ไปซื้อมาเหรอ
อืม
โอเคใครจะตัด
บีอะไร ตัดนี่เลยตัดตูดนี่ปึ๊บ
หรือว่าบีตัดนี่เดี๋ยวเขาแงะ อ่ะนี่
ไม่ นี่ไม่เป็นไร
เราจะบังนะคะ
อืม อย่างนี้
แล้วก็อันนี้ด้วย
แล้วก็ตัดยังไงอันนี้
ก็ตัดเหมือนเดิม
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ตัดประมาณนี้
ตัดตัดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ระวังมือ
น่ากลัวจริงๆอันตรายมากนี่นะ
อือหือ
โบ๊ะ
เออ เขาบอกว่าพันเนี้ยต้องห้ามกินแบบสุกเกินไป ต้องกินแบบ
หามหาม
ห่าง
เออ อ่า
ๆถูกต้องแล้วครับ
เอาละเอาละ
แล้วก็เปลี่ยนมีดนะคะ
แล้วก็ตั้งเดี๋ยวนะ รักทุเลมาก อันตรายรอบด้านเลย เนี่ย เขาไม่ต้องหาหั่นอันนี้เลย เขาเห็นว่าแบบ
นี่ไงพี่สุบอกว่าให้เอาเนี่ยช่องนี้ตามช่องนี้
เออใช่ใช่ใช่เอาเลยครับเอาเลยระวังนะ ใส่เลยก็ได้มั้งนี่ เออ
พี่สุบอกให้ใช้ความรู้สึก
ควรจะหาอะไรมาลอง ไม่มีอะไรลองได้เลย
ยากมาก
อ๋อ นี่ลอง นี่ลอง ไอ้ทิ้งพอดีเลยหมดมัน